สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราในหัวข้อเรื่องการเพิ่มปฏิกิริยาย้อนกลับและความจุไฟฟ้าของแบตเตอรี่สังกะสีไอออน โดยประยุกต์ใช้MOF ชนิดนำไฟฟ้าเป็นสารอิเล็กโทรไลต์ครับ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานชีวมวลทั่วโลกนั้น มาจากก๊าซธรรมชาติ พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานหมุนเวียน พลังงานถ่านหิน และน้ำมันดิบ ซึ่งแต่ละทวีปนั้นมีการใช้กระแสไฟฟ้าที่แตกต่างกัน โดยในทวีปเอเชียของเรานั้น มีการผลิตกระแสไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลมากที่สุด ซึ่งก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่ส่งผลกระทบต่อการเกิดสภาวะโลกร้อน แม้หลายประเทศจะหันมาใช้พลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้น แต่ความท้าทายที่สำคัญคือการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานที่มีศักยภาพ ทางคณะผู้จัดทำจึงได้เลือกพัฒนาแบตเตอรี่สังกะสีไอออน ซึ่งมีราคาถูก ใช้งานง่ายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มากกว่าแบตเตอรี่ที่นิยมใช้ในปัจจุบันอย่างลิเธียมไอออน โดยแบตเตอรี่ชนิดนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ไอออนของสังกะสีเป็นตัวพาของประจุไฟฟ้า และขั้วแอโนดที่เป็นโลหะสังกะสี และขั้วแคโทดที่สามารถปล่อยและรับไอออนของสังกะสีได้ แต่อย่างไรก็ตามในการพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดนี้ยังประสบกับปัญหาหลักที่สำคัญได้แก่การเกิดเดนไดรต์การกัดกร่อนของสารอิเล็กโทรไลต์และการเกิดก๊าซไฮโดรเจน ซึ่งเรียกว่า side reaction ปัญหาเหล่านี้มาจากการที่ไอออนของสังกะสีในสารอิเล็กโทรไลต์ทำปฏิกิริยาไม่พึงประสงค์กับพวกหมู่ไฮดรอกซิลจนเกิดเป็นปฏิกิริยาที่ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพและอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ทางคณะผู้จัดทำจึงได้นำวัสดุโครงข่ายโลหะอินทรีย์หรือ MOF ที่เป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติมีความเป็นรูพรุนที่สูง เติมลงในสารอิเล็กโทรไลต์ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับกรอบในการจับตัวของไอออนของซิงค์เพื่อลด Active Site และลดการเกิดปฏิกิริยาไม่พึงประสงค์อย่าง Side Reaction โดยวัตถุประสงค์ของโครงงานของเราคือการสังเคราะห์MOF ทั้งสองชนิด ชนิดแรกจะเป็นชนิดมิว53อลูมิเนียม และชนิดที่ 2 จะเป็น HKU ST1 และ 2 คือลดปฏิกิริยาไม่พึงประสงค์อย่าง Side Reaction และอย่างสุดท้ายคือเพิ่มความจุไฟฟ้าและความสามารถในการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับของแบตเตอรี่ของเรา โดยใน part แรกของเรานะครับจะเป็นการสังเคราะห์MOF โดยทางด้านกรอบสีแดงจะเป็นมิว53อลูมิเนียมและกรอบสีฟ้าจะเป็น HKU ST1 ซึ่งมิว53อลูมิเนียมมีความมีรูพรุนอยู่ขนาดรูพรุนอยู่ที่ 1.74 นาโนเมตร และ HKU ST1 อยู่ที่ 0.9 นาโนเมตร โดยการสังเคราะห์นั้นเราจะนำ metal ion มาผสมกับ ligand และมาผสมกันในตัวทำละลายอย่างไดเมทิลฟอร์มาไมด์โดยเทคนิคในการสังเคราะห์ใช้ solvothermal ซึ่งเป็นเทคนิคควบคุมความดันและอุณหภูมิเพื่อลดการสูญเสียสาร และลดการเกิดปฏิกิริยาข้างเคียงครับ เมื่อทำการสังเคราะห์สารเสร็จแล้วนะครับ เราจะปล่อยให้สารเย็นตัวลงที่อุณหภูมิห้อง เพื่อให้สารแห้งสนิทและเกิดการตกผลึก และนำมาตรวจสอบคุณสมบัติทางกายภาพ โดยเทคนิคต่างๆครับ โดยในการสังเคราะห์มิว53อลูมิเนียมนะครับ metal ion นั้นคืออลูมิเนียมไนเตรตและ ligand คือ terephthalic acid หรือ TPA หลังจากนั้นเรานำมาใส่ในตัวทำละลายอย่างไดเมทิลฟอร์มาไมด์3มิลลิลิตรและนำมา stir ด้วย magnetic bar เวลา 10 นาที หลังจากนั้นจะใส่ในเครื่อง solvothermal autoclave และนำมาให้ความร้อนที่อุณหภูมิ 150 องศาเป็นเวลา 24 ชั่วโมงในเครื่องอบลมร้อนวิทยาศาสตร์ครับ หลังจากนั้นเรานำสารที่ได้นะครับมากรองด้วยเครื่องกรองสุญญากาศและปล่อยให้สารเย็นตัวลงที่อุณหภูมิห้องเพื่อให้เกิดการตกผลึก แล้วเราก็จะได้มิว53อลูมิเนียมมาครับ เช่นเดียวกันในการสังเคราะห์ HKU ST1 ตัวของ metal ion นั้นคือ copper nitrate trihydrate และตัวของ ligand คือ เบนซีนไตรคาร์บอกซิลิกแอซิดนำมาละลายในตัวทำละลายอย่างไดเมทิลฟอร์มาไมด์5มิลลิลิตรและนำมา stir ด้วย magnetic bar เวลา 10 นาทีครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะให้ความร้อนที่อุณหภูมิ 180 องศาเป็นเวลา 24 ชั่วโมง และนำมากรองด้วยเครื่องกรองสุญญากาศ จนกว่าจะได้สารมาครับ แล้วปล่อยให้สารเย็นตัวลง และแห้งสนิท แล้วเกิดการตกผลึกจนได้ตัวของ HKUST1 มาครับ
หลังจากที่เราสังเคราะห์สารขึ้นมาได้แล้วนะครับ เรานำมาทดสอบด้วยเครื่อง PXRD TGA และ FTIR นะครับ เพื่อทดสอบว่าสารที่เราสังเคราะห์ขึ้นมานั้นเป็น mu PHT และ HKUST1 จริงๆ หรือไม่ โดยเราเริ่มจาก PXRD นะครับ เมื่อนำ HKUST1 ที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาทดสอบนะครับ เราจะพบจุด peak ที่ 6.7 9.5 11.6 13.3 17.3 องศานะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลมาตรฐานทางด้านขวามือแล้วก็ตรงกันนะครับ เช่นเดียวกับ mu PHT นะครับที่มีจุด peak ที่ 17 องศาครับ ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลมาตรฐานทางด้านขวามือเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นของ FTIR นะครับ ในช่วง 1,800 ถึง 500 mu PHT พบ TPA ที่จับกับอลูมิเนียมครับ และในส่วนของ HKUST1 พบ BTC ที่จับกับ copper ครับ ในด้านคุณสมบัติการทนความร้อนของสารนะครับ เราวัดด้วย TGA ซึ่ง mu PHT พบสามารถทนความร้อนได้ถึง 300 องศาก่อนการสลายตัวครับ และ HKUST1 สามารถทนความร้อนได้ถึง 350 องศาก่อนการสลายตัวครับ จากผลการทดลองจากทั้ง 3 กระบวนการสามารถยืนยันได้ว่าสารที่เราสังเคราะห์ขึ้นเป็น mu PHT และ HKUST1 จริงๆครับ และเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าสารที่เราสังเคราะห์ขึ้นเป็น mu PHT และ HKUST1 นะครับ เรานำมาทดสอบในสารอิเล็กโทรไลต์ด้วยกระบวนการ half cell นะครับ โดยเราทำการเปรียบเทียบสารอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นซิงค์ซัลเฟตเพียงอย่างเดียวและซิงค์ซัลเฟตที่เติม MOF คือ mu PHT และ HKUST1 นะครับ และนำไปทดสอบทางไฟฟ้าเคมีครับ นี่คือโครงสร้าง half cell ของเรานะครับ จะเป็นแผ่นสังกะสี 2 แผ่นมาประกบกัน โดยมี separator และ filter paper ที่ชุบด้วยสารอิเล็กโทรไลต์ 140 ไมโครลิตรคั่นกลางไว้อยู่นะครับ โดยเราทำเป็น 3 ชุดการทดลองนะครับ โดยชุดการทดลองแรกจะเป็นสังกะสีซัลเฟตเพียงอย่างเดียว และชุดการทดลองที่ 2 และ 3 เป็นซิงค์ซัลเฟตที่ใส่ MOF คือ mu PHT และ HKUST1 ด้วยความเข้มข้น 1% weight by volume นะครับในซิงค์ซัลเฟตและนำไปทดสอบด้วย Voltage Cyclometry Impedance Analyzer Charge Discharge Testing ครับ
ครับในผลการทดสอบวัดประสิทธิภาพในการเก็บประจุครับด้วยเทคนิค Cyclic Voltammetry หรือว่า CV โดยคำนวณจากพื้นที่ไดกราฟครับเราพบว่าสารอิเล็กโทรไลต์ mu PHT อลูมิเนียมบวกซิงค์ซัลเฟตนะครับมีความจุสูงสุดที่ 10.5 คูลอมป์ซึ่งรองลงมาด้วยสารอิเล็กโทรไลต์ HKUST1 บวกซิงค์ซัลเฟตที่ 5.95 คูลอมป์และสารอิเล็กโทรไลต์ซิงค์ซัลเฟตซึ่งเป็นสารอิเล็กโทรไลต์แบบเดิมของแบตเตอรี่ชิ้นนี้ที่ 1.91 คูลอมป์ตามลำดับครับ ต่อมาในการวัดผลความต้านทานของเซลล์ครับด้วยเทคนิค impedance โดยพิจารณาจากค่า A ครับซึ่งแสดงถึงความต้านทานต่อการไหลของกระแสไฟฟ้า และค่าของ RS ครับซึ่งแสดงถึงความต้านทานที่เกิดขึ้นในสารละลายอิเล็กโทรไลต์เราพบว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์ mu PHT อลูมิเนียมบวกซิงค์ซัลเฟตครับแสดงพฤติกรรมที่มีค่า RS สูงและค่า X ที่ต่ำซึ่งหมายความว่ามีค่าการนำร้อนที่ต่ำครับแต่สามารถเก็บประจุได้สูง และ HKUST1 ก็จะให้ผลด้านตรงกันข้าม ซึ่งคือมีค่าการนำร้อนที่สูงครับแต่สามารถเก็บประจุได้น้อย สุดท้ายผลการชาร์จและคายประจุครับด้วยเทคนิค Charge Discharge Testing โดยกราฟสีแดงครับจะหมายถึงเซลล์ที่ใช้สารอิเล็กโทรไลต์เดิม และกราฟสีฟ้าครับจะหมายถึงเซลล์ที่เติม Mu ฟิฟตี้อลูมิเนียมเข้าไป แล้วพวกกราฟสีฟ้าครับจะมีความเสถียรมากกว่ากราฟสีแดง ซึ่งเกิดจากการที่ปฏิกิริยาที่ไม่พึงประสงค์หรือว่า side reaction ครับเกิดขึ้นน้อยลง และยังสามารถเพิ่มอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ โดยดูจากการที่เซลล์ครับยังสามารถทำงานต่อได้ในขณะที่เซลล์สีแดงจะหยุดทำงานที่ 30 ชั่วโมงครับ โดยใน part ที่ 2 นี้เราจะสรุปได้ว่า MOF HKUST1 จะส่งผลให้ค่าความต้านทานภายในสารละลายลดลง จะสามารถ ทำให้เก็บประจุครับได้น้อยลง ซึ่งเกิดจากการที่MOF ชิ้นนี้ครับจะเกิดความไม่เสถียรหากทำปฏิกิริยากับสารที่มีความเป็นกรด ซึ่งก็คือซิงค์ซัลเฟตที่เป็นสารอิเล็กโทรไลต์เดิมของแบตเตอรี่ชิ้นนี้ ในขณะที่ Mu 50 อลูมิเนียมครับมีความเหมาะสมในการเติมลงสารอิเล็กโทรไลต์โดยไม่ลดความจุและอายุการใช้งานของแบตเตอรี่แต่ก็ส่งผลให้ความต้านทานภายในสารละลายเพิ่มขึ้นเช่นกัน ซึ่งเกิดจากการที่MOF ชิ้นนี้ครับมีพลาสติกเป็นส่วนประกอบ จึงทำให้ค่าการนำไฟฟ้าลดลงแต่ด้วยคุณสมบัติที่มีพื้นผิวมากและรูพรุนที่สูง จึงส่งผลเพิ่มคุณสมบัติอื่นๆแทน เราจึงต้องการหาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ชิ้นนี้ ด้วยการทดลองภายใน part ต่อไปนี้ครับผม
ใน part ถัดไปนะครับ หลังจากที่เราสรุปแล้วว่าการเติม Mu 53 อลูมิเนียมนั้น ลงในสารอิเล็กโทรไลต์จะเพิ่มความจุไฟฟ้าและความสามารถในการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ และทั้งยังเพิ่มอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ เราจึงได้นำมาหาอัตราส่วนที่ดีที่สุดในการเติมแต่งเป็นสารอิเล็กโทรไลต์โดยจัดทำ coin cell และนำมาทดสอบทางเคมีไฟฟ้าครับ โดยนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างของ coin cell ของเราโดยจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับจะเป็น top cast spring spacer zinc sheet space separator และสารอิเล็กโทรไลต์ครับ และชั้นต่อไปนะครับจะเป็นแคโทดกับอิเล็กโทรดและชั้นสุดท้ายจะเป็น bottom cast ครับ โดยในการทำ coin cell นะครับ เราจะใช้2 layer ในชั้นของ separator และใส่สารละลายอิเล็กโทรไลต์ 240 ไมโครลิตรในอัตราส่วน 0% 0.25 0.5 0.75 และ 1% ความเข้มข้น weight by volume ในซิงค์ซัลเฟตครับ และนำมาตรวจสอบคุณสมบัติทางเคมีไฟฟ้าด้วยเทคนิค CV EIS และ Tafel Plot ครับ
จากการนำ Mu Purity อลูมิเนียมแต่ละอัตราส่วนไปทดสอบ CV และคำนวณด้วยวิธีการเดิมครับเราพบว่า Mu Purity อลูมิเนียมในอัตราส่วน 0.5% ในซิงค์ซัลเฟตครับสามารถเก็บประจุได้สูงสุดที่ 675 คูลอมป์ ซึ่งรองลงมาด้วย อัตราส่วน 0.25% 0.75% 1% และ 0% ตามลำดับครับ ในส่วนของการวัดความต้านทานการถ่ายเทประจุครับหรือค่า RCT ด้วยเทคนิค EIS ซึ่งตรวจสอบได้จากขนาดของครึ่งวงกลมที่เกิดขึ้นครับโดยขนาดที่เล็กกว่าครับจะแปลว่ามีความต้านทานภายในที่น้อยกว่า และจากการทดสอบครับเราพบว่า Mu Purity อลูมิเนียม 0.5% ครับสามารถให้ค่า RCT ที่ต่ำสุดครับส่งผลให้ถ่ายเทประจุได้ดีที่สุดรองลงมาด้วยอัตราส่วน 0.25% 0% 1% และ 0.75% ตามลำดับครับ และผลการทดสอบสุดท้ายครับซึ่งคือการวัดการกร่อนครับด้วยเทคนิค Tafel Plot โดยสังเกตจากค่า I core และ E core ครับโดยค่า E core เนี่ยครับคือจุดที่มีการเปลี่ยนเว้าซึ่งบ่งบอกแนวโน้มของการกัดกร่อน โดยค่าที่มากกว่าแปลว่าทนต่อการกัดกร่อนที่มากกว่า และต่อไปครับก็คือ I core ครับซึ่ง คืออัตราการกัดกร่อนครับซึ่งดูได้จากค่าที่ติดลบครับยิ่งติดลบมากขึ้นครับแปลว่าอัตราการกัดกร่อนเนี่ยยิ่งน้อยลง เราพบว่า 1%ครับสามารถทนต่อการกัดกร่อนได้ดีมากที่สุดครับหากพิจารณาจากทั้งสองค่ารองลงมาด้วยอัตราส่วน 0.25% ครับซึ่งกัดกร่อนได้ช้าที่สุดแต่สามารถถูกกัดกร่อนได้ง่ายที่สุดตามมาด้วย 0% 0.75% 0.25% ที่มีค่าใกล้เคียงกันตามลำดับครับ ในข้อสุดท้ายนี้เราจึงสรุปได้ว่าอัตราส่วน ในการเติม MOF มิว 50 อลูมิเนียมครับจะส่งผลเพิ่มประสิทธิภาพในแบตเตอรี่ต่างกัน โดยอัตราส่วน 0.5% ครับที่จะเพิ่มความจุไฟฟ้าได้มากที่สุดและลดความต้านทานการถ่ายเทประจุที่มากที่สุดและสามารถเพิ่มความสามารถในการทนต่อกรดได้ในระดับหนึ่งและอีกอัตราส่วนหนึ่งครับก็คือ 1% ที่สามารถทนต่อการกัดกร่อนได้ดีที่สุดครับผม เราจึงสามารถสรุปได้ว่า MOF มิว 50 อลูมิเนียมครับมีความเหมาะสมในการเติมใช้ในการเติมแต่งลงในสารอิเล็กโทรไลต์ของแบตเตอรี่ชิ้นนี้ซึ่งคือสังกะสีไอออนโดยเฉพาะในอัตราส่วน 0.5% ในซิงค์ซัลเฟตครับซึ่งจะส่งผลเพิ่มประสิทธิภาพในด้านความจุไฟฟ้าเพิ่มอายุการใช้งาน ลดการเกิดปฏิกิริยาที่ไม่พึงประสงค์หรือ side reaction ครับซึ่งก็คือการกัดกร่อนของสารอิเล็กโทรไลต์และเพิ่มอัตราการถ่ายเทประจุไฟฟ้าผลการศึกษานี้ครับช่วยเสริมศักยภาพของแบตเตอรี่ชิ้นนี้ครับให้สามารถแข่งขันกับแบตเตอรี่ประเภทอื่นๆได้ในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพครับผม
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ